กูเจอผีมาจริงๆนะเว้ย แม่งหน้าอย่างเละอะ พูดแล้วยังไม่หายขนลุกเลย
โหพี่มียายขึ้นไปเคี้ยวหมากบนต้นไม้เปล่า
ยายพ่องดิ
เอ้า
ที่เป็นร้อยไร่อะจะไปเคี้ยวทำหาอะไรบนต้นไม้
เอ้า มิติใหม่แห่งการเคี้ยวหมากไง
เออใช่พี่ โหเราคิดมากเลอะเทอะสมองสมองนี่
งั้นพวกมึงเชิญอยู่มิติของพวกมึงไป ส่วนกูจะกลับมิติของกู
เฮ้ยอะไรของมึงวะ เจอแค่นี้ก็ทำเป็นตาขาว บางทีอาจจะเป็นคนบ้าไปกินเครื่องเซ่นไหว้ก็ได้ใครจะไปรู้
มึงไม่เจอเองมึงก็พูดได้
อย่างน้อยก็รอให้แปลกกลับมาก่อนก็ได้ มึงจะกลับบ้านโดยไม่บอกเพื่อนเลยเหรอวะมึงบ้าเปล่า
มึงไม่รู้สึกแปลกบ้างเหรอวะ
แปลกอะไร
ก็แปลกตรงที่กูรู้สึกว่าเราเดินวนไปตรงเนี้ยสามรอบแล้ว
กูไม่เห็นรู้สึก
งั้นมึงลองเดินไปทางนี้ดูดิ
อะไรของมึงวะ
เนี่ยรู้สึกยัง
ก็ไม่นะ ไม่อยู่เลยชิบหาย
จะไปไม่ลากันเลยเหรอ
เออ พวกพวกกู แค่จะไปไปถ่ายรูป
ใช่เลยใช่ใช่เห็นว่าวิวตรงนู้นสวยดี
แค่ไปถ่ายรูปถึงขั้นต้องเอากระเป๋าไปด้วยเหรอวะ
เออ
สร้างภาพ เป็นเอ่อ เป็นไอเทมเสริมอะ จะได้ดูเหมือนผจญภัยหน่อย
ใช่ใช่พวกพวกกูไปตัวเปล่ามันก็ดูธรรมดา พวกกูก็เลยเอากระเป๋าไปด้วยให้มันดูเหมือนผจญภัยอะไรเงี้ย
ใช่เลยใช่เลย
โหพี่ จะกลับก็ไม่บอกกันเนาะ เอาพี่แบก กลับเลยนะพี่ สวัสดีครับ
ไอ้ปอง
ตกลงยังไงกันวะ
เออ ไอไอปอนเมื่อกี้แม่มึงโทรมาบอกว่ายายมึงป่วยหนักไม่ใช่เหรอ
อ๋อสบายดีพี่
ไอปอน เสียใจด้วย ยายมึงเป็นสบายแล้ว
เออเสียใจด้วยนะเว้ย ยายมึงไปสบายแล้ว
เออไอไอไอแป๊ก พวกกูขอตัวก่อนนะพวกกูต้องไปจองศาลา
ใช่ใช่ จะรีบไปซื้อพวงหรีดด้วย นะ ไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
อ้าว ไม่รีบกลับกันเหรอวะเดี๋ยวพวงหรีดก็หมดก่อนนะเว้ย
อะไรวะเนี่ย
เมื่อพิธีมันเริ่มขึ้นแล้วพวกมึงออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก
มันคืออะไรวะทำไมพวกกูวนอยู่ที่เดิม
มันคือส่วนหนึ่งของพิธีอ่ะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต้องเข้าร่วมพิธีทั้งหมด เมื่อพิธีมันเริ่มขึ้นแล้วคนนอกจะเข้ามาที่นี่ไม่ได้ คนในก็ออกจากที่นี่ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกมึงทุกคนต้องเข้าร่วมพิธีไก่โซะนี้ด้วย
เอ้า แล้วมึงไม่บอกพวกกูตั้งแต่แรกวะ ว่ามีพิธีอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ